อ่ะทีนี้ในวันนี้ก็คือว่าจะให้เราเรียนรู้สองหัวข้อก็คือหัวข้อที่หนึ่งคืออะไรครับ การฝั่งฟอนต์ในสไลด์ สมมุติว่างาน ซี เอ ไอ ของเรา อันนี้คือสมมุตินะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ คือเราไปทำอะไรเรียบเรียบร้อยอ่ะ คือก่อนจะเซฟไฟล์นะ คือเราบันทึกไฟล์เป็นประเภทอะไรฮะ ประเภทอะไรวัน
เป็นสไลด์
PowerPoint โชว์
PowerPoint โชว์
สไลด์โชว์
PowerPoint Show ใช่ไหมครับ
พอยโชว์
อ่า เราจะใช้เป็นไฟล์ PowerPoint Show เพราะงั้นบางคนอ่ะไปหาฟอนต์ที่มันพิสดารกว่าเพื่อน แล้วก็บางแต่พอไปเปิดที่เครื่องอื่นก็จะมีการเคลื่อนแล้วก็ผิดเพี้ยนไปใช่ไหมครับ เพราะงั้นวิธีการบันทึกฟอนต์หรือว่าการฝั่งฟอนต์ก็คือว่าเป็นการป้องกันความผิดพลาดของฟอนต์ที่จะเกิดตามมานะคือเวลาเราไปเปิดที่เอ่อเครื่องของคนอื่นเนี่ยคือที่มันไม่มีฟอนต์เหมือนที่เรามีอ่ะก็จะมีการเคลื่อนไปนะครับ แล้วก็มีการล็อกการคลิกขวา เพราะงั้นเวลาที่เรากด Present นำเสนอ PowerPoint Show เนี่ยคือเราป้องกันการคลิกขวา เช่นเอ่อบางคนไปเผลอกดอะไรฮะคลิกขวาแล้วก็สิ้นสุดการนำเสนอก็คือจบเลยนะฮะแต่ทีนี้คือเราจะมีการป้องกันไว้เวลาที่เรานำเสนอเนี่ยคืออย่าไปกดคลิกขวาเด็ดขาดนะครับ วันนี้เอาแค่สองหัวข้อพอ เพราะงั้นอ่าดูครับ ในส่วนแรกเราต้องไปชิ้นงานของเราเองครับ ชิ้นงานที่เราได้สร้างไปอ่ะนะฮะที่เราเพิ่งเสร็จ สมมติว่าอาจารย์มีงานตัวนี้นะครับ งานของอาจารย์จะเป็นงานนำเสนอ ซี ไอ ประมาณ สามสิบเอ็ด สไลด์ อันนี้คือสมมุตินะ บางคนอาจจะได้ประมาณ ห้าสิบ สไลด์ก็ได้นะฮะอาจารย์ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้คืออยู่ที่
ของผมแปดสิบ
อ่าได้หมด แต่ว่านี่คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด สไลด์นะฮะ สามสิบเอ็ด สไลด์ เพราะงั้นขั้นตอนต่อไปสมมุติว่าเราทำเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะฮะก่อนที่เราจะทำการอะไรฮะบันทึกไฟล์เป็น PowerPoint Show เนี่ยคือเราต้องมีการเราต้องมีการฝั่งฟอนต์อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ฝั่งฟอนต์อ่าเดี๋ยวอาจารย์กดแป๊บนึงวิธีการฝั่งฟอนต์นะครับคือหนึ่งเมื่อไฟล์งานของเราสมมติว่ามันมีฟอนต์ที่แบบประหลาดตามากใช่ไหมครับฟอนต์บางตัวที่เราไม่เคยพบเคยเจอเนี่ยคือบางทีมันไม่มีในเครื่องอื่นนะครับเพราะงั้นเราต้องมีการใช้วิธีการฝั่งไปด้วยนะครับก่อนจะบันทึกเป็น PowerPoint Show นะสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกก็คือไป
โดนอะไรไป
ที่ไฟล์นะครับไปที่เมนูไฟล์เนาะ เมื่อเราไปที่เมนูไฟล์เรียบร้อยนะฮะก็คือเราไปที่ตัวเลือกเลยครับ ตัวเลือก ไปตัวที่เป็นเอ่อเมนูซ้าย นะครับ หรือว่าถ้าเป็นอังกฤษคือจะเรียกว่า option นะฮะ option เสริมอะนะครับ กดไป ทีนี้มันจะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นการ ตั้งค่าทั่วไปนะฮะ คือเราจะตั้งค่าอะไรก็ได้บนบนบน PowerPoint นะฮะวิธีการตั้งค่าทั่วไป เช่น อาจจะให้ใครเข้ามาอันดับแรกขึ้นเมนูไหน มีชื่อว่าอะไรประมาณนี้ สิ่งที่เราต้องไปตั้งค่าก็คือว่าให้เราไปที่ปุ่มบันทึก นะครับ ไปที่ปุ่มบันทึก แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ ลงมาข้างล่างสุดเลย จะมีคำว่า ฝั่งฟอนต์อักขระที่ใช้ในการนำเสนอเท่านั้น กับฝั่งอักขระทั้งหมด สองตัวนี้อ่ะเช่นตัวบน สมมติว่าตัวบนก็คือว่า มันเป็นการบันทึกฟอนต์ในลักษณะที่ว่าคนอื่นเขาอ่านได้เท่านั้น แต่จะแก้ไขเพิ่มเติมไม่ได้ เพราะงั้น บางคนเนี่ยลืมอะไรฮะ ลืมพิมพ์คำว่า บอใบไม้ตัวหนึ่งก็คือว่าจะมาแก้ไขภายหลังไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีการฝั่งฟอนต์แค่ให้เราอ่านเท่านั้น แต่จะแก้ไขไม่ได้ แต่จะเป็นการลดในเรื่องของขนาดไฟล์ให้น้อยลง นั่นคือของส่วนที่หนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเราติ๊กตัวข้างล่างที่เป็นฝั่งอักขระทั้งหมด ตรงนี้จะเป็นการบันทึกแบบอะไรฮะ ให้คนอื่นเขาแก้ไขฟอนต์ที่เราแนบมาได้ นะฮะได้ด้วย ตรงนี้คือจะเป็นการฝั่งแล้วก็แก้ นะฮะแต่ตัวบนจะเป็นการฝั่งอย่างเดียวแต่แก้ไม่ได้แค่นี้เอง นะครับ ตัวล่างจะเป็นการบันทึกแบบ ฝั่งทั้งหมดเลยคือเราสามารถแก้ในเครื่องอื่นได้ เพราะว่ามันแนบฟอนต์มาด้วย แต่ขนาดไฟล์คือจะ หนักนิดนึงนะจะเยอะจะเยอะนิดนึงเวลาเราเซฟอาจจะได้ไปสักประมาณห้าสิบหรือว่าหกสิบเมกะไบต์ประมาณนี้ นะครับ หรือบางบางไฟล์ก็เป็นคลิกก็ได้นะฮะ อันนี้คือให้เราติ๊ก ตัวใดตัวหนึ่งฮะคือติ๊กทั้งสองอย่างไม่ได้ครับ คือเราติ๊กตัวใดตัวหนึ่งออกมา สมมติว่าอาจารย์ติ๊กแค่ตัวบนนะฮะติ๊กปุ๊บ อ่ะแล้วก็ กดตกลงนะครับ แล้วก็บันทึกไฟล์เป็น PowerPoint Show ปกตินะครับ แค่นี้เอง ส่วนวิธีการที่สอง ในเรื่องของการ แก้ไขการคลิกเมาส์ หรือว่าการคลิกขวาก็คือไปที่ไฟล์เหมือนเดิม นะครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์เหมือนเดิม แล้วก็ ตัวเลือก นะครับ ตัวเลือก ตัวเลือกเสร็จก็กดไปฮะ กดไปแล้วยัง อ่ะกดปุ๊บ เสร็จทีนี้ มันจะขึ้นอีกแบบเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อกี้เราเลือกตรงที่เป็นบันทึกใช่ไหมครับ ในขั้นตอนนี้เราเลือกตัวที่เป็นขั้นสูง อ่ากดไปที่ขั้นสูง แล้วก็ไปหาตรงที่มีเมนูคำว่าการนำเสนอสไลด์ตรงนี้นะฮะ เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกให้หมดครับ สี่ตัวนะครับ สี่ตัว เอาเครื่องหมายติ๊กถูกให้หมดนะฮะ สี่ตัว แล้วก็ทำการกดตกลงนะฮะ กดตกลงนะฮะ แค่นี้เอง แล้วก็บันทึกเป็น PowerPoint Show เหมือนเดิมครับ เป็น PowerPoint Show เหมือนเดิม แค่นี้แหละครับ แล้วก็กดบันทึก แล้วก็เสร็จ อ่าลองกดไปปุ๊บ สมมติว่าอาจารย์กดบันทึก อ่า เป็นอันที่สามอ่ะ บันทึก ทีนี้มันจะถามอะไรก็แล้วแต่ให้เรากดกด yes ไปก่อนฮะ กด yes ไป มันจะเป็นการบันทึก แล้วก็อาจจะมีบางกรณีที่ว่ามันขึ้นอะไรฮะ ให้ถามว่าฟอนต์นี้อาจจะมีการเคลื่อนในภายภาคหน้าเนี่ยก็ว่าไป คือเรากด yes ไปก่อนไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้คือวิธีการอะไรฮะแบบฝั่งฟอนต์แล้วก็ป้องกันการคลิกเมาส์นะฮะ คือการคลิกขวานั่นเอง เพราะงั้นจบในสองตัวนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมฮะ ฝั่งฟอนต์กับการป้องกันนะฮะการคลิกเมาส์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการเซฟแบบง่ายๆครับ ถ้าเราทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ย คือเราต้องการที่จะเซฟงานออกมา ก็คืออย่าลืมอย่าลืมในเรื่องของการบันทึกฟอนต์มาด้วยนะครับ ใครงงไหมฮะ มีใครงงบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูเป็นย้อนหลัง ถ้าใครตามไม่ทันก็คือดูวิธีการย้อนหลังนะฮะ วิธีการเซฟนะครับ วิธีการบันทึกฟอนต์ แต่ย้ำอีกทีว่าต้องมีการฝั่งฟอนต์ออกมาด้วยนะครับ เพราะงั้นถ้าใครไม่ฝั่งฟอนต์ก็คือจะเปิดดูแล้วมันมันเคลื่อนอะนะฮะ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยววิธีการก็จะแนบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ออกมาด้วยนะครับ ให้เราไปดูวิธีการแบบนี้อาจารย์ทำเป็นคู่มือให้ดูเรียบร้อยนะฮะ เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวจะเราเดี๋ยวเราจะลืมวิธีการขั้นตอนพวกนี้ไปนะครับ มีแค่สองหน้าเองครับ แค่นี้เอง ส่วนแนวข้อสอบนะกำลังแนบอยู่ครับแป๊บหนึ่งรอนะครับรอ ทีนี้หัวข้อ หัวข้อที่เรา เอ่อ ทำการบันทึกเมื่อวาน มีอีกหลายกลุ่มที่ยังไม่บันทึกเข้ามานะครับ อีกหลายกลุ่มที่ยังไม่บันทึกเข้ามา เพราะงั้น รบกวนไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทุกกลุ่มเลย ถ้าใคร เอ่อเป็นตัวแทนกลุ่มนะก็คือกรอกข้อมูลมาให้ครบด้วยนะครับ เช่นหัวข้อที่เราสนใจ นะครับ จะทำเรื่องอะไร แล้วก็วัตถุประสงค์สักประมาณสามข้อนะฮะ แล้วก็รูปแบบของเราอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นประเภทการสอน ก็คือเช่นเราทำเกี่ยวกับบทเรียนวิชาบัญชี วิชาอังกฤษพวกนี้คืออยู่ในประเภทที่ เป็นประเภทการสอน แต่ถ้าเป็นแบบเกมแบบมีอะไรฮะ มี เอ่อคลิกนู่นนี่นั่นก็คือเป็นลักษณะที่ว่าเล่นเพื่อความสนุกก็คือเป็นแบบฝึกหัดหรือว่าเป็นแบบปฏิบัติก็ได้ หรือว่าแบบที่สามคือ สมมุติว่าเราทำเป็นแบบ
เสนอ
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว แนะนำเอ่อที่เป็นจุด จุด ดีเด่น จุดเด่นของแต่ละจังหวัดประมาณนี้คือเป็นประเภทแบบนำเสนอ แล้วก็อื่นๆก็ยกตัวอย่างมาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือตัวที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนะก็คือเรา ถ้าเป็นกลุ่มคืออย่าให้เกิน เอ่อ ห้าคนต่อกลุ่มเนาะ แล้วก็ทีเหลือก็กระจายกันออกไปนะฮะ แบ่งแบ่งกัน ให้เราจัดกลุ่มกันเองในห้องนะครับ แต่ยังมีคนที่ยังไม่ส่งอีกหลายกลุ่มมากนะฮะ ก็คือ ยังไม่ส่งคำตอบมาเลย คือแค่ส่ง แค่กลุ่มเดียว นะฮะ อันนี้คือกลุ่มของ การทำหัวข้ออะไรเนี่ย ขนมหวานใช่ไหมครับ เออ ส่งมาแค่คนเดียว นะฮะ ขนมหวาน มีไรฮาน่า มีอิรฮัม มีนุรมา อันนี้คือกลุ่มแรกที่ส่งมาแล้ว เกี่ยวกับขนมหวานนะครับ ขนมหวาน อ่า ทยอยกันส่งมานะ อย่าช้า เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการ ให้เรานำเสนอความคืบหน้าเรื่อยๆนะฮะ เสนอความคืบหน้าเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ของใครที่อุปกรณ์ไม่พร้อมก็อยู่กับคนที่พร้อมนะ พยายามพยายามอยู่กัน แล้วก็ช่วยๆกัน นะครับ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวจะแนบตัวอย่างนี้เข้าไปนะครับ อาเลสมีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่ครับ
อันนี้เข้าประมาณยี่สิบหก
ไม่ครับ
อีกครึ่งห้องหายไปไหน หรือว่าหลับอยู่
<laughs> หลับอยู่ครับเพิ่งตื่น
อ่า เพิ่งตื่นเนาะ โอเค มีอะไรจะถามไหมครับ เรื่องของ ซี เอ ไอ ใครที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของ ซี เอ ไอ บ้าง ยกมือ
อาจารย์กำหนดส่งเมื่อไหร่อะ
อ่า ตอนนี้คือจะให้เราส่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ
ยี่สิบเจ็ด
ใช่ครับวันที่สอบปลายภาคเลยแต่ว่าก็คือส่งเป็นออนไลน์นั่นแหละนะฮะ ตอนนี้คือกำลังกำลัง ผลิตในเรื่องของแนวข้อสอบปลายภาคอยู่นะฮะกำลังทำอยู่ นะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะแนบคร่าวๆไปใน Classroom ว่าเราสอบอะไรบ้างแต่จะหนีไม่พ้นในเรื่องที่เราเรียนมาแล้วอะนะฮะอย่าไปกลัวนะครับอย่าไปกลัว
ครับ
แต่จะสอบเป็นแบบออนไลน์นะครับเป็นแบบออนไลน์ อ่าเข้ามาเร็ว ใครที่มาภายหลังแล้วก็ติดตามไม่ทันก็ดูคลิปย้อนหลังนะครับดูคลิปย้อนหลังวิธีการทำแล้วก็ตอนนี้กำลังจะแนบในส่วนงานอื่นที่ บางคนตามไม่ทันเช่นงานหนึ่งงานสองเนี่ย ครับงานที่ที่ตามไม่ทันเดี๋ยวจะแนบไปเรื่อยๆนะครับพยายามจะแนบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ นะครับบางคนที่ค้างอะไรอยู่ก็รีบเคลียร์ก่อนนะครับก่อนสอบปลายภาค นะครับนาเดียมาหรือยังนาเดีย ออกมาแล้วโอเค เอาใคร มีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไรไหมครับ ปราณีอยู่ไหมเอ่ยปราณี
อยู่ค่ะ
อ๋อนึกว่าหลับไปแล้ว
หลับแล้วเพิ่งตื่น
อ่านึกว่าหลับหรือว่าเป็นอะไรเงียบๆนะฮะ อยู่บ้านสบายดีเนาะ
ไม่เลยครับ ตอนนี้ไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงิน
ใช่ครับ
ชะตากรรมเดียวกันครับ
<laughs>
เข้ามาดู อะไรไม่ไปจับปลาบ้างเหรอ
ตอนนี้งดแล้วครับอาจารย์ <laughs>
โอเค
อืมปลาหมดแล้วในบ่อครับอาจารย์
โอเคครับเดี๋ยวจะให้ ทยอยกันทำนะหรือว่า เอ่อประชุมกันเองครับว่าใครจะอยู่กลุ่มใครมีสมาชิกใครบ้างแบ่งกันเองก่อนนะครับแล้วก็อย่าให้ ให้เหลือใครคนใดคนหนึ่งนะฮะอย่าทิ้งเพื่อนครับเอา คือช่วยๆกันนะครับคนที่ไม่พร้อมก็อยู่กับคนที่พร้อมนะฮะในด้านอุปกรณ์พวกนี้ นะครับจะได้ช่วยๆกันทำให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คทีละราย
เรสกลุ่มเราทำแล้วนะ
นี่ครับเจน
นะ
ส่งแล้วส่งแล้ว
เจน
เดี๋ยวจะเช็คทีละรายครับทีละกลุ่มเลยว่ากลุ่มนี้เสร็จแล้วยังกลุ่มนี้เสร็จแล้วยังประมาณนี้ครับ
โอ้ ครับ
อ่า
ส่งแล้วอาจารย์ของผมครับ
ทีนี้ อ่าของมารูวานส่งแล้วเหรอ
ครับ
โอ้เสร็จเสร็จแล้วเหรอครับ ยังไม่เห็นหัวข้อมาทีอยู่ก็เสร็จแล้ว
ครับ
ส่งหัวข้อมาก่อน
เสร็จแล้ว
โอเค
ส่งแล้ว
โอเค แล้วก็เดี๋ยวช่วยกันแชร์ด้วยว่าเดี๋ยวจะมีคนที่ไปอยู่ซ้ำกับกลุ่มอื่นวันเนี้ยนะฮะบางทีก็พยายามคุยกันว่ากลุ่มเรานั้นมีใครบ้าง
ยอด
แบ่งกันในในห้องก่อน แล้วก็พยายามแนบไฟล์มานะครับ พยายามแนบไฟล์มา แล้วก็ใครเสร็จก็นำเสนอหัวข้อมาเลยครับ ก็คือว่าคนนี้ทำเรื่องของจังหวัดเบตง อันนี้ทำจังหวัดอะไรฮะ ปัตตานีนี่สมมุตินะ ก็คือเอามาให้ดูก่อน หรือว่าเราแนบไฟล์ความคืบหน้าใน Classroom ก็ได้อนุญาตให้โพสต์ไปครับ เป็นเป็นการติดตามความคืบหน้านะครับ เช่นเอ่อเช่นของมารุวานทำไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ให้ครบเกณฑ์ที่อาจารย์ตั้งไว้ แปด ข้อด้วยกันนะครับ แปด ข้ออ่ะใครมีอะไรสงสัยไหมครับ นูริซะมีอะไรไหมครับ
เขาชื่อฮานีซะอาจารย์ไม่ใช่นูริซะ
ฮะ
อาจารย์เรียก
นูอ๋อนู
ชื่อผิดไม่ขานไม่ขาน
Nama na, nama baru, nama baru.
โอเคผิดผิดผิดนาซอฟะนาซอฟะ
เอ่อนั่นไม่ใช่นาซอฟาอาจารย์มีเนาะมีเนาะ
อ๋อมีเนาะแล้วเหรอ
เกเจ
นาซอฟะอยู่บ้านเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เข้าใจเดี๋ยวไปหาอาจารย์ที่บ้านเลย
อืมไม่เป็นไรจ้ะ
The
<laughs> เกรงใจดิ
โอเคบ้านอยู่ใกล้กันเนาะ
หมดกะ
โอเคครับอ่ะ
ครับ
นาซอฟะบอกฉันเร็ว
ครับ
นักศึกษาทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่เหลือให้ไปเคลียร์งานให้เสร็จนะครับแล้วก็วันนี้ให้เสร็จทุกกลุ่มด้วยนะฮะ
Oh no.
อ๋อฮะเดี๋ยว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 
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โอ้
เดี๋ยว
โอ้
เออเดี๋ยว